မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈထႆးထႅင်ႈ တွၼ်ႈ 73 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈမၼ်းမႃးႁွတ်ႈသႂ်ႇတီႈလႂ်ယဝ်ႉလႃႇၼႆၸိုင် ပဵၼ်သရႃႇဢေႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ သရႃႇဢေႃႇ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ သရႃႇဢေႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႇ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၵေႃဢေႃႇ ၵေႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် လွၵ်းလၢႆးဢၢၼ်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ လွၵ်းလၢႆးႁူမ်ႈတူဝ်မၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၵေႃဢေႃႇ ၵေႃႇၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈမႃးၽိုၵ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႃးၼၼ် သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽူႈလႂ်ၽႂ်ပႆႇလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းငဝ်ႈမၼ်းမႃးၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတဵၵ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းႁဵၼ်းလိၵ်ႈထႆး ၼႂ်းၵရုပ်ႉၶႃႈၼႆႉၼႆ ၶႃႈတေႁဵတ်းမႃး ၼိုင်ႈ တေႃႇထိုင်ပေႃး ၸဵတ်းသိပ်းပၢႆၼႆယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ဢၢႆႈမၢင်ၵေႃႉၵေႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇမေႃၶဝ်ႈတူၺ်းၼႆၶႃႈဝႃႈ ဢိုမ်ႇ တွၼ်ႈၼိုင်ႈမၼ်းတေလႆႈၵႂႃႇတူၺ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၵရုပ်ႉၼၼ်ႉသေယဝ်ႉလႄႈၼႆ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ search engine မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ Search engine ၼႆႉ တီႈတီႈတႅမ်ႈႁႃမၼ်းမီးၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၵရုပ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆၸိုင် ၵေႃႈတေမီးတီႈ search ႁႃမၼ်း တေတေမီးတီႈတႅမ်ႈႁႃမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇတႅမ်ႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ search เอ่ออย่างก็อันเป็นสี่เหลี่ยมนั่นค่ะนะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมในค่ะเนาะสี่เหลี่ยมยก็ ep หนึ่งในก็ออกมาค่ะเนาะพี่น้องเขาเพราะว่าไปหมอแต้มจังนั้นในก็คาจังไกอ่าเฮ็ดมาวิดีโอเทียงอันนึงค่ะเนาะตอนตาพี่น้องเขาตีหาเลยตอนไหลใครด้วยตอนไหลก็ไหลนั่นค่ะเนาะใครด้วยตอนสองก็ไหลใครด้วยตอนห้ากำเดียวก็ไหลใครใครด้วยตอนสิบหกในกำเดียวในก็ไหลเต็กเอาหลูเต็กเอหลูหากไว้นั่นขนาดเนาะเอาครับว่านั่นในเฮาคัดโฮมตูมันจำกันค่ะกอออกเกาะ จออจอดออดอ ตออตอบออบอ ปออปอ อออในคณะพี่น้องเขาเกาะ จอดอ ตอ บอ ปออในคณะพี่น้องเขาอย่าไปกะว่าเอานำใจสละเอาในคณะมันก็ในกว่าปิกเป็ดอันนั้นมันเหี่ยวก็ เพราะว่าอำป้าอันสองขีดในได้ก็มันติเป็นสังหลาในติเป็นสละเอาขนาดเนาะพี่น้องเขาจังใจติเป็นสละเอาในก็ติเป็นกอเอาเกานั่นค่ะเนาะเผื่อป้ามาอันในซ้ำก็เอาเก่าในมันใจขนาดพี่น้องเขามีมีสละเอาค่ะมีสละเอาไว้ค่ะเนาะอันนี้ก็อย่าไปกวางค่ะเนาะกำคำมาลาจังไหนกำติกวางกันค่ะเนาะอันในเฮาโหลดด้วยว่า เฮาโหลฮู้ว่ามันเป็นสระออยาวในค่ะเนาะด้วยด้วยหัวข้อมันค่ะเพราะว่าหันจึงไหนในเปิ้นห้องสระออยาวค่ะได้มีสามเส้นเอาได้มีสามอันล้อกันค่ะเนาะได้มีสระเอ สระอาเฮยาวก็ได้มีสองขีดในอันสองขีดในเปิ้นห้องว่าวิชันสนีเนี่ยค่ะเนาะ เป็นเม็ดไม้วิชันสนีเนี่ยค่ะเนาะพี่น้องเขาสามอันลอกกันในเปิ้นห้องสระออยาวค่ะเอาอันออกไปตื้นเลยล่าๆค่ะเนาะพี่น้องเขาอำไรเอาออกค่ะสังเสื้อเอาออกในก็มันจะสระอค่ะเป็นสระเอาไปแล้วค่ะเนาะอันนั้นลีเลยป่องใจค่ะเนาะเอาครับป้านั้นในเฮาคักกว่าแทงตัวนึงค่ะ ขอออกขอชออชอทออทอพออพอฟออฟอ สออสอหออหอในคณะพี่น้องเขา ขอชอทอพอฟอสอหอในค่ะ กว่าทั้งค่ะ อันนี้เป็นตัวข้อค่ะเนาะคอออกเคาะงอออกเงาะชออชอ ซออซอทออทอนออนอ พออพอ ฟออฟอ มออมอยออยอ รออรอ ลออลอ วออวอ ฮออฮอนะคะเนาะ เคาะ เงาะ ชอ ซอ ทอ เนาะ เพาะ ฟอ มอยอ รอ ลอ วอ ฮอนะคะเนาะเอาค่ะตั้งเสียงในได้ก็เตมีอยู่สามกลุ่มสามเส้นนะคะเตมีอักษรกลางอักษรสูงอักษรแต้มนะคะอันนี้ได้ก็สังเกตว่าไปฮู้ในจึงกวาดด้วยเงามันมาค่ะเนาะพี่น้องเขาปอนอันไหนตอนตัดตอนฝึกหรือเฮาค่ะวันมื้อนี้ได้ก็ยาวที่ไหนค่ะเนาะเอ๋ออ่าเฮาคาว่าป้าอันนี้ก็ยาวคำเดียวค่ะเนาะพี่น้องเขา งออเงาะแหมเงาะในเป็นหมักงอค่ะเนาะพี่น้องเขาเงาะ บออบอบอบอในเป็นอันไหนค่ะเป็นพ่ออัน ต่างนังในค่ะเนาะพ่อต่างนังในเป็นห้องบ่อบ่อในค่ะเนาะต่างนังในค่ะเนาะเอาค่ะยาก็มาจออจอรออูรูจอรูในค่ะเนาะจอในปองว่าจี้ค่ะ แตงค่ะจี้ค่ะเนาะจอรูในปองว่าจี้ฮู้ค่ะเนาะพี่น้องเขาเอาค่ะในปะนั้นสังเกตว่าเคยเลยเห็นลิกไทยดังตอนเมื่อเนี่ยอย่าไปลืมปันแห้งมาว่าตอนเมื่อในค่ะเนาะปออำนั้นตอนตาที่สิบกว่ามื้อนะสังเกตว่ามีคนด้วยมีคนกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ตอนตาคาที่สิบกว่ามื้อนะอำมีแห้งใจในค่ะเนาะพี่น้องเขาเอาค่ะแค่นต่ออยู่ลีกินวันก็เย็นจำสากันกูก็สิกำค่ะเหมือสุงค่ะ